เดี๋ยวรจนีเราเก็บนะคะ แต่ต้นทางนี้ก็บอกว่า มดแดงเยอะเลยจ้า ค่ะ เนี่ยกำลังงามๆอ่อนๆเลยค่ะ ไม้ซอยเอาค่ะ จ้านี่ค่ะ ดูทางโคนก็มีจ้า คลิปนี้ก็รจนีฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทางนี้ใบไม่ค่อยร่วงจ้ะแต่เขาออกช่อ ออกช่อใหญ่ ๆ มากเลย คุณพ่อบ้านก็ปีนเอานะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาทำการเก็บดอกสะเดาอีกแล้วนะคะ อันนี้ทางนี้ใบไม่ค่อยร่วงจ้ะแต่เขาออกช่อ ออกช่อใหญ่ ๆ มากเลย คุณพ่อบ้านก็ปีนเอานะ ระวังนะคะ คุณพ่อบ้านก็บอกมดแดงเยอะจ้า ฝั่งนี้ไม่เหมือนฝั่งโน้นค่ะ ค่ะดู กำลังงามๆเลย นี่ค่ะ ตรงข้างล่างข้างล่างก็มี นี่ค่ะ ต้นทางนี้จะมี5 ต้นใหญ่ ๆ เลยค่ะ จะติดเนี่ยค่ะ กิ่งนี้ก็ เนี่ยกำลังงามๆอ่อนๆเลยค่ะ ทางนี้ใบไม่ค่อยร่วงจ้ะแต่เขาออกช่อ ออกช่อใหญ่ ๆ มากเลย คุณพ่อบ้านก็ปีนเอานะ แต่ช่อใหญ่มากเลยค่ะ เป็นสะเดามันนะคะทุกคน อร่อยมาก <laughs> นี่ค่ะ ยอดกำลังงามๆเลยจ้า ขอบคุณนะคะ ที่รับชมคลิปรจนีจนจบจ้า นี่ค่ะ ช่องามๆ เนี่ยกำลังงามๆอ่อนๆเลยค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาทำการเก็บดอกสะเดาอีกแล้วนะคะ อันนี้ไม้ซอยเอาค่ะ จ้านี่ค่ะ ดูทางโคนก็มีจ้า คลิปนี้ก็รจนีฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทางนี้ใบไม่ค่อยร่วงจ้ะแต่เขาออกช่อ ออกช่อใหญ่ ๆ มากเลย คุณพ่อบ้านก็ปีนเอานะ ฝั่งทางนี้ที่ติดทางจ้าที่รจนีเคยบอก ออกช่อออกดอกแล้วนะคะ กำลังอ่อนๆงามๆเลย ฝั่งทางนี้ที่ติดทางจ้าที่รจนีเคยบอก ออกช่อออกดอกแล้วนะคะ กำลังอ่อนๆงามๆเลย ใบเขาไม่ค่อยร่วงค่ะ เป็นสะเดามันจ้าดูค่ะเนี่ยต้นไปทางโน้นค่ะ ทางนี้ใบไม่ค่อยร่วงจ้ะแต่เขาออกช่อใหญ่ๆมากเลย คุณพ่อบ้านก็ปีนเอานะ แต่ช่อใหญ่มากเลยค่ะ เป็นสะเดามันนะคะทุกคน อร่อยมาก ทางนี้ใบไม่ค่อยร่วงจ้ะแต่เขาออกช่อใหญ่ๆมากเลย คุณพ่อบ้านก็ปีนเอานะ ระวังนะคะ คุณพ่อบ้านก็บอกมดแดงเยอะจ้าฝั่งนี้ไม่เหมือนฝั่งโน้นค่ะ ค่ะดู ลมแรงแถวโน้นก็ กิ่งหักลงมาจ้า ดูสิคะเห็นว่าใบ ไม่ค่อยร่วงค่ะ ต้นก็ ใหญ่อยู่แต่ก็ไม่ถึงกับสูงมาก เรายังขึ้นสะดวกหน่อย กิ่งไหนไม่ถึงเราก็ เอาใบเขาไม่ค่อยร่วงค่ะ เป็นสะเดามันจ้าดูค่ะเนี่ยต้นไปทางโน้นค่ะ นี่ค่ะยอดกำลังงามๆเลยจ้าขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปรจนีจนจบจ้า ต้นทางนี้จะมี5ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ จะติดเนี่ยค่ะ กิ่งนี้ก็ฝั่งทางนี้ที่ติดทางจ้าที่รจนีเคยบอก ออกช่อออกดอกแล้วนะคะ กำลังอ่อนๆงามๆเลย เดี๋ยวจะไปเด็ดฝั่ง ทางอื่นต่อดูค่ะ กำลังงามๆเลย นี่ค่ะ ตรงข้างล่างก็มี นี่ค่ะ นี่รจนีก็เด็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ข้างล่าง ช่อใหญ่ๆบานสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาทำการเก็บดอกสะเดาอีกแล้วนะคะ อันนี้ ระวังนะคะ คุณพ่อบ้านก็บอกมดแดงเยอะจ้าฝั่งนี้ไม่เหมือนฝั่งโน้นค่ะ ค่ะดู ใบเขาไม่ค่อยร่วงค่ะ เป็นสะเดามันจ้าดูค่ะเนี่ยต้นไปทางโน้นค่ะ ระวังนะคะ คุณพ่อบ้านก็บอกมดแดงเยอะจ้าฝั่งนี้ไม่เหมือนฝั่งโน้นค่ะ ค่ะดู ลมแรงแถวโน้นก็ กิ่งหักลงมาจ้า ดูสิคะเห็นว่าใบ ไม่ค่อยร่วงไม้ซอยเอาค่ะ จ้านี่ค่ะดูทางโคนก็มีจ้า คลิปนี้ก็รจนีฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเด็ดฟัง ทางอื่นต่อดูค่ะ ค่ะ ต้นทางนี้จะมี5ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ จะติดเนี่ยค่ะ กิ่งนี้ก็ ใบเขาไม่ค่อยร่วงค่ะ เป็นสะเดามันจ้าดูค่ะเนี่ยต้นไปทางโน้นค่ะ ก็ กำลังงามๆเลย นี่ค่ะ ตรงข้างล่างข้างล่างก็มี นี่ค่ะ คือกิ่งเขาใหญ่เนาะก็จะออกช่อใหญ่ๆเลยค่ะแต่บางนี่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็คือใบไม่ร่วง ต้นทางนี้จะมี5ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ จะติดเนี่ยค่ะ กิ่งนี้ก็ทางนี้ใบไม่ค่อยร่วงจ้ะแต่เขาออกช่อใหญ่ๆมากเลย คุณพ่อบ้านก็ปีนเอานะ กำลังงามๆเลย นี่ค่ะ ตรงข้างล่างข้างล่างก็มี นี่ค่ะใบไม่ร่วงก็เลยเหมือนถ้าเราไม่สังเกตจะเหมือนไม่ได้ออกช่อ แต่ที่ไหนได้ ช่อใหญ่ๆเลยจ้าต้นก็ ใหญ่อยู่แต่ก็ไม่ถึงกับสูงมาก เรายังขึ้นสะดวกหน่อย กิ่งไหนไม่ถึงเราก็ เอา นี่ค่ะ ช่องามๆ กำลังงามๆเลย นี่ค่ะ ตรงข้างล่างข้างล่างก็มี นี่ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาทำการเก็บดอกสะเดาอีกแล้วนะคะ อันนี้ เนี่ยกำลังงามๆอ่อนๆเลยค่ะ ลมแรงแถวโน้นก็ กิ่งหักลงมาจ้า ดูสิคะเห็นว่าใบ ไม่ค่อยร่วงไม้ซอยเอาค่ะ จ้าเนี่ยค่ะดูทางโคนก็มีจ้า คลิปนี้ก็รจนีฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เนี่ยกำลังงามๆอ่อนๆเลยค่ะ ต้นก็ใหญ่อยู่แต่ก็ไม่ถึงกับสูงมาก เรายังขึ้นสะดวกหน่อย กิ่งไหนไม่ถึงเราก็ เอา คือกิ่งเขาใหญ่เนาะก็จะออกช่อใหญ่ๆเลยค่ะแต่บางนี่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็คือใบไม่ร่วงไม้ซอยเอาค่ะ จ้าเนี่ยค่ะดูทางโคนก็มีจ้า คลิปนี้ก็รจนีฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กำลังงามๆเลย นี่ค่ะ ตรงข้างล่างข้างล่างก็มี นี่ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาทำการเก็บดอกสะเดาอีกแล้วนะคะ อันนี้ทางนี้ใบไม่ค่อยร่วงจ้ะ แต่เขาออกช่อ ออกช่อใหญ่ๆมากเลย คุณพ่อบ้านก็ปีนเอานะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาทำการเก็บดอกสะเดาอีกแล้วนะคะ อันนี้ต้นก็ใหญ่อยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับสูงมาก เรายังขึ้นสะดวกหน่อย กิ่งไหนไม่ถึงเราก็ เอาเลยดูคุณพ่อบ้าน <laughs> ปีนไปแล้วค่ะ